มาดู เด็กเล่นบ้านลมนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาครึ่งทางครับอยู่ที่งาน PaLm Street Art นะครับ ตรงนี้ก็เป็น คลองส่งน้ำนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านลาด
แต่ตอนนี้รถ
มา
บ้านสำราญ
สูงสู้ที่เขียนว่าผิดกะเลียง
ใช่ ใช่
อ๋อเป็นแคมปิ้งของเขาใช่ไหม
เป็นแคมป์ของเขาของไกลเขา
อ๋อไอเล่นไฟคืนแรกที่พิธีนะครับ
อะไรปีละชุดนี้แหละของคุณไกล
คุณไกรแห่ง
ของแคมมาเนี่ย มาจากหนองยะป่อง
ของ หนองยาป่อง
แล้วเล่นที่เพชรบุรีนะเล่นครั้งแรกคือที่ก็ไม่รู้แหละ
อย่างน้อย 1,500 บาท
จะได้กี่ร้อยกี่พันก็รู้ก็เอาตามจำนวนและก็ถูกตามกติกา
ก็ มาเที่ยว ได้กินได้สตังค์ โดยการเซลฟี่รูปตัวเองแล้วก็โพสต์นะครับ
อิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจแถมได้ปัจจัยกลับบ้านด้วย
ได้ตัง กลับบ้านด้วยนะครับ
ได้ตังค์กลับบ้านด้วย
เพราะนั้นไอ้หน้าอุโมงค์ไฟครับประตุมมันมีลุงเสงียงเขาเป็นกลุ่ม นะครับ
ว่าไงคุณหลาน แขนเป็นไรอะลูก
แขน ตัวแขนไม่สบาย
แขนไม่สบาย
ที่ต่างประเทศมาด้วยครับคุณ
ฮัลโหล
good night ไหมอย่างเนี้ย
สวัสดีค่ะ
good night ไหม
Good evening
ออก good evening นะ
ไอ้ที่เขามองเขาไม่เห็นหรอก
ถ้า good night นี่ต้องนอนนะ
แล้วขึ้นเขาก็หมาน่ะ
อ๋อจาก สวีเดน นะครับโอ้ตอนนี้เราอยากให้มานั่ง
เดี๋ยวนี้ก็ชักเริ่มนะ
ครับ
ทยอยกันมาแต่ว่าต้องทองกล้าขอหอยอย่างสูงเลย
ครับ
อย่าเพิ่งบน
อย่าบ่น
เดี๋ยวปีหน้าเราแก้ตัวใหม่
ปีหน้ารับตัดอีก
เพราะว่าเรื่องการจอดรถ
ร้าน ไม่
อ๋อ
นะบางคนบอกว่าโอ้ยมาแล้วไม่รู้จะจอดตรงไหน
ไม่เจอคนงานเลย
วันก่อนท่านประธานชาติ
อย่างนี้
บอกว่าต้องขออภัยสำหรับ
เนี่ยการว่ามา
ถนนคนเดินที่ถนนต้นตาล
เรื่องจอดรถ
บ้านลาดเพชรบุรี
เพราะว่าในนามันเต็มเลยครับทีเนี้ย
ไหนนะน้ำเนี่ย
เดี๋ยวมันมา
น้ำอยู่
มันมาเลย
เอาลงไปแล้ว
ออกเรือรถ